ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่108 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนอันมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน เพื่อก้าวออกจากอาสวะทั้งปวง ด้วยการอบรมค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสภาสวะสังวรสูตรในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการอบรม และอบรมอะไรก็คืออบรมโพชฌงค์7นั่นเองนะคะ ที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสเอาไว้ว่าภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์7ประการเหล่านี้เป็นธรรมะทำให้มีจักษุทำให้มีญาณส่งเสริมความเจริญแห่งปัญญา ไม่เป็นไปข้างความคับแค้นแต่เป็นไปเพื่อนิพพานเราทั้งหลายนั้นจึงได้ร่วมกันศึกษาในธรรมะแต่ละหมวดแต่ละหมวดของโพชฌงค์เจ็ดอันมีสติสัมโพชฌงค์ ตัวสตินั้นทำหน้าที่ยกอารมณ์สี่อย่างคือกายเวทนาจิตและธรรมะขึ้นมาฝึกจึงเป็นเหตุให้มีความสัมพันธ์กันส่งเสริมโพชฌงค์ที่เหลือให้บริบูรณ์ดังที่กล่าวไปแล้วในพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสติน้อมกระทำอารมณ์แก่ธรรมวิจยะหรือน้อมสู่ปัญญาได้ดีนั้นตัวสตินั้นย่อมไม่ฟุ้งซ่านออกไปทั่ว เป็นเหมือนดังโคที่ผูกกับหลักไว้ด้วยดีเมื่อธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ปรากฏเกิดขึ้นพิจารณาในธรรมะที่เลือกเฟ้นมาดีแล้วปัญญาพิจารณาธรรมะที่เป็นไปในปรมัตถสัจจะ ขณะที่ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นั้นมีอารมณ์เป็นไปในการพิจารณาธรรมะเหล่านั้นก็เป็นการเจริญวิปัสสนาสมาธิอย่างดีงามแทนคำบริกรรมต่างๆเป็นการกำจัดกิเลสอกุศลและนิวรณ์ทั้งหลายธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เมื่อมีกำลังกล้าก็จะพิจารณาธรรมะจนเข้าใจในความเป็นเหตุเป็นปัจจัยในปฏิจจสมุปบาทในไตรลักษณ์ในอริยสัจสี่เป็นต้นเมื่อเข้าใจดีแล้วปัญญาย่อมสว่างกระจ่างเป็นปัญญาพละ มันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมให้ความเพียรคือวิริยะสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นสืบต่อไป เมื่อปรารภความเพียรอย่างต่อเนื่องไม่ย่อหย่อนในการพิจารณาธรรมะต่างๆ ทำให้ปัญญานั้นอย่างรู้ชัดในความจริงและเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงตามลำดับไปเรื่อยๆจึงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้ปีติเกิดขึ้นปีติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นจากความเพียรที่พิจารณาธรรมะเป็นปัจจัยให้รู้ชัดความจริงปีติที่เกิดขึ้นเหล่านี้ย่อมเอิบอิ่มยินดีและในที่สุดก็จางคลายไปปัสสัทธิก็เกิดสืบต่อกันไปปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ที่เกิดนั้นก็มีความผ่อนคลายทั้งทางกายและทางใจ จึงเป็นปัจจัยเครื่องสนับสนุนน้อมนำให้เกิดสมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นภาวะแห่งจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ในกิจที่กำลังทำอยู่ ซึ่งมีพุทธดำรัสที่ว่าเมื่อปีติในใจกายย่อมสงบเธอมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นแน่วแน่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่สอดแสไปหรือไม่ฟุ้งซ่านไปในทวารต่างๆอันมีผัสสะทั้งหลายเกิดขึ้นย่อมเป็นปัจจัยให้ปัญญานั้นพิจารณาในธรรมะต่างๆอันเป็นไปในกายในเวทนาในจิตหรือในธรรมะต่างๆจิตที่ตั้งมั่นอันเกิดจากการพิจารณาธรรมะต่างๆเหล่านี้เองทำให้สมาธิในสัมโพชฌงค์นั้นมีความตั้งมั่นด้วยเหตุนี้ ที่ตั้งมั่นที่เกิดจากการที่ธัมมวิจยะพิจารณาธรรมะเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเป็นไปนั้นสติเหล่านี้จึงปราดเปรียวว่องไวที่เมื่อระลึกรู้เท่าทันในสิ่งใดๆได้เนืองๆเมื่อปัญญาเห็นเป็นโทษก็ปล่อยวางโดยการที่มีอุเบกขาสัมโพชฌงค์สืบต่อกันไป ในสมาธิเพื่อการวิปัสสนาจึงไม่ใช่เป็นดั่งการปฏิบัติสมถะสมาธิซึ่งอาศัยการปฏิบัติเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งจนจิตนั้นแนบแน่นตั้งมั่นค่ะในการเจริญสัมมาสมาธิในองค์มรรคจิตตั้งมั่นแน่วแน่ไม่ซัดส่ายมีกำลังอันดีอันเกิดจากการพิจารณาธรรมะ ที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างต่อเนื่องจนปัญญานั้นเป็นปัญญาพละที่เกิดจากการเห็นที่เป็นไปตามความเป็นจริงในธรรมะนั้นๆสั่งสมอบรมจนธัมมวิจยะที่พร้อมด้วยความเพียรอันยิ่งนั้นเป็นปัจจัยเครื่องสนับสนุนกำลังของจิตน้อมนำไปสู่อุเบกขาและความที่มีปัญญาพละจากการรู้เหตุผลตามความเป็นจริงนั้นเองจึงไม่ใช่ภาวะแห่งการวางเฉยนิ่งเฉยโดยไม่รู้ความจริงค่ะด้วยเหตุแห่งกำลังของปัญญาหรือปัญญาพละอันแจ่มแจ้งจากการพิจารณาคือธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์จนเกิดความรู้ความเข้าใจยิ่งด้วยตนเองดังเช่นว่าเมื่อเกิดการกระทบกันทุกครั้งทุกทีไปของอายตนะภายนอกและภายในย่อมเกิดวิญญาณเกิดผัสสะกันขึ้นย่อมยังให้เกิดผลคือเวทนาต่างๆและสังขารขันธ์ต่างๆเช่นความโกรธความหดหู่ฟุ้งซ่านรำคาญหรือเป็นไปในกุศลก็แล้วแต่นะคะขึ้นเป็นธรรมดาทุกครั้งทุกทีไปเช่นกันมันเป็นเช่นนี้เองดังนั้นเมื่อรู้แจ้งความจริงว่าเป็นเรื่องของธรรมะเท่านั้นที่หมุนไปตามกระแส เมื่อสติระลึกรู้ในเหตุอันเป็นโทษแล้ว ถ้ายังปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านต่อไป ย่อมเป็นการเปิดโอกาสให้เวทนาต่างๆ อีกทั้งสังขารขันธ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องให้เกิดทุกข์ต่อไปอีกยาวนานนั่นเอง และเมื่อวางอุเบกขาในเรื่องนั้นๆแล้ว เวทนาและสังขารขันธ์ทุกข์นั้นๆ ย่อมต้องเสื่อมจนดับไป ด้วยอำนาจของธรรมานิยาม ดังนั้นเมื่อประกอบด้วยจิตตั้งมั่นและปัญญาพลาดังนี้ที่รู้เหตุรู้ผลอย่างแจ่มแจ้ง จึงมีกำลังมาก ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่ากระแสแห่งธรรมะแม้ฝ่ายกุศลนั้นต้องปรุงร่วมกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาพละหรือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์และวิริยะสัมโพชฌงค์ต่างมีการเกื้อกูลต่อกันและกัน จนเป็นปัจจัยให้ปัญญามีกำลังมากรู้แจ้งเห็นจริง ปีติสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นในการได้รู้ความจริงในธรรมะทั้งหลาย ปัสสัทธิซึ่งเกิดสืบต่อหลังจากมีความสงบของปีติแล้ว จึงเป็นปัจจัยสืบต่อให้สมาธิสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้น ซึ่งสมาธิสัมโพชฌงค์นั้นเป็นสมาธิที่มีกำลังกล้าด้วยเหตุแห่งการอาศัยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิจัยอันเป็นไปในกายในเวทนาในจิตและในธรรมะอย่างสืบเนื่องติดต่อกันไปกำลังเหล่านี้จึงเป็นกำลังของการรู้ความจริงอย่างเป็นเหตุเป็นผลสืบต่อกันไปค่ะ ในที่สุดนั้นจึงเป็นปัจจัยต่อการวางใจที่สม่ำเสมอ คือเป็นไปในอุเบกขาสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์โพชฌงค์ที่7ค่ะ ซึ่งมีสมาธิคือความตั้งมั่นแน่วแน่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ในอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือการวางใจเป็นกลาง วางใจเฉย แต่ไม่ใช่ความรู้สึกที่พยายามหรือบังคับให้เกิดขึ้นเป็นกลางหรือเฉยๆ คือเมื่อมีทุกข์จรเข้ามากระทบแล้ว ต้องรู้สึกเฉยๆ นิ่งๆ คือมักคิดหรือเข้าใจกันไปเองว่าถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้องแล้ว ความรู้สึกหรือความนึกคิดต้องเป็นแบบเฉยๆ หรือเป็นกลางๆ คือเข้าใจผิดไปเองว่าถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วคือต้องไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์ใดๆเกิดขึ้น เมื่อมีการกระทบอันจรมากระทบเข้า โดยธรรมชาติจะต้องเป็นสุขหรือสงบ ถ้าปฏิบัติอย่างถูกต้องแท้จริง อันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน จึงมักพากันหงุดหงิดใจตลอดจนเกิดวิจิกิจฉาต่างๆนานาขึ้นเมื่อมีทุกข์ใดจรมากระทบแล้วยังเกิดสังขารขันธ์หรือความคิดฝ่ายอกุศลต่างๆอันเป็นไปในมโนกรรมยังคงเกิดขึ้นได้อยู่เพราะแท้จริงแล้วอุเบกขาหมายถึงความเป็นกลางวางทีเฉยที่เมื่อสติเห็นในโทษนั้นๆของเวทนาต่างๆหรือสังขารขันธ์หรือจิตต่างๆมโนกรรมเช่นโลภะความโกรธความหลงหดหู่ความคิดฟุ้งซ่านคือมโนกรรมเมื่อสติรู้เท่าทันในสิ่งนั้นๆแล้วจึงวางใจเป็นกลางวางทีเฉยหมายถึงย่อมรับรู้อยู่ตามความจริงหรือยอมรับตามความจริงแต่ละเสียได้โดยการตั้งมั่นวางเฉย คือปล่อยวางโดยอาศัยกำลังของจิตอันเกิดแต่สติสมาธิและปัญญานั้นเองวางเฉยที่หมายถึงเกิดความรู้สึกหรือคิดอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดาจึงไม่ต้องฝืนเพราะมันเป็นไปตามธรรมะคือตามเหตุปัจจัยเช่นนั้นเองไปฝืนหรืออยากละมันเสียก็คือพ่ายแพ้หรือตัณหาแต่ต้องมีสติและตั้งใจกระทำหรือปฏิบัติเป็นกลางด้วยการไม่ไปคิดนึกปรุงแต่งต่อไม่สอดแสไปในสังขารขันธ์อันมีความโลภโกรธหลงอีกทั้งมโนกรรมที่เกิดขึ้นมานั้นไม่ว่าจะไปในทางดีหรือชั่วคือทางร้ายกล่าวคือไม่คิดเอ็นเอียงไม่สอดแสไม่ซัดส่ายไม่ยึดมั่นในสิ่งใดคือไม่ไปปรุงแต่งด้วยถ้อยคิดหรือกิริยาจิตใจใดๆในเวทนาคือความรู้สึกรับรู้เมื่อเกิดการกระทบผัสสะอันอาจถูกใจเช่นสุขเวทนาหรือไม่ถูกใจเช่นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นหรือในสังขารขันธ์หรือมโนกรรมคิดต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นจิตฟุ้งซ่านจิตมีโทสะจิตหดหู่เป็นต้นอีกทั้งไม่ปรุงแต่งคือปล่อยวางถ้อยคิดหรือความคิดนึกต่างๆเช่นการคิดปรุงแต่งหรือการเอนเอียงไปคิดเห็นว่าสิ่งนั้นถูกหรือสิ่งนั้นผิดไม่ปรุงแต่งทั้งในบุญหรือบาปไม่ปรุงแต่งไปทั้งดีหรือชั่วไม่ปรุงแต่งว่าเราถูกหรือเขาผิดเกิดความรู้สึกอย่างไรก็เกิดอย่างนั้นไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติที่ถูกต้องเป็นธรรมดา ตามธรรมะหรือธรรมชาติอันดีงามแล้ว แต่เพียงต้องวางจิตหรือสติหรือความคิดให้เป็นกลาง ด้วยการกระทำด้วยการวางทีเฉย บรรดาทุกข์ที่เกิดขึ้น เมื่อขาดเหตุปัจจัยให้เกิดสืบเนื่องต่อไป ก็ย่อมต้องเสื่อมคลายและดับไปเป็นที่สุดด้วยอำนาจของธรรมนิยาม เพราะการที่ไปปรุงแต่งแม้จะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ถูกก็เป็นทุกข์ แยกแยะให้เข้าใจความหมายถูกต้องด้วย ไม่ได้หมายถึงการไม่ทำความดี แต่หมายถึงการไปคิดนึกปรุงแต่ง แล้วยึดว่าถูกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ ด้วยปัญญารู้ดีว่าย่อมล้วนยังให้เกิดเวทนาขึ้นอีกแล้ว เกิดสังขารขันธ์ต่างเป็นมโนกรรม คือเมื่อเกิดความคิดขึ้นใหม่ๆ ผัสสะอีก อันย่อมยังผลเกิดเวทนาต่างๆขึ้นอีกทั้งสิ้น อันล้วนอาจเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ อันคือสังขารขันธ์ อันเป็นทุกข์ขึ้นในที่สุด การปรุงแต่งเหล่านี้ หากไม่เข้าใจในธรรมะ ซึ่งเกิดโดยเหตุปัจจัยแล้ว การปรุงแต่งในฝ่ายดีบ้าง ในฝ่ายชั่วบ้าง ย่อมเป็นที่ตั้งของตัณหาทั้งสิ้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ